เช้าวันที่ 27 มกราคม 2567 เวลาก็จะเกือบ7 โมงแล้วนะครับ มาเที่ยวไร่สวนพี่นุมา โอ้บรรยากาศครับ โอเคเลย ไม่ได้มาซะนาน โอ้ น้องแมวทำไมไปนอนแต่นั้นน่ะน้องแมว พอไม่ได้มานานแล้วแบบ โอ้
ถูกบ้านไหมเนี่ย
ไม่ได้ใจว่ามาถูกบ้านหรือเปล่า
ตายแล้ว
เพราะว่ามันผิดหูผิดตาไปเยอะเลยอ่ะ <laughs> โอ้บรรยากาศเปลี่ยนไปเยอะเลยนะเนี่ย จากเมื่อก่อนที่มานี่ยังไม่มีต้นไม้อย่างนี้เลยพอมาทีนี้แล้วแบบ โอ้ <laughs> โอ้มีอ้อยขึ้นเยอะ มีโอ้มะละกอก็โตงาม
นู่นนะอาณาจักรใหม่
อาณาจักรสวนพี่นุมาธรรมดาแล้วทีเนี้ยเดี๋ยวขอเก็บรถ
กล้วยอ้อย
เห็นครับพี่มา ไอ้เจ้ามาลุงฮะ
ครับเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศของ วิว สวนพี่นุมาก่อน ตรงนี้ อยู่ในเขตแถวนาราภิรมย์นะครับ ก็บรรยากาศยังดูสวยอยู่นะครับ เห็นตรงนี้เขาพี่นุมาบอกว่าเขาจะขายคงไม่ขายแล้วแหละตรงเนี้ย อันนี้เขาปลูกกล้วยไว้ นี่เป็นนาข้าว นะครับ เมื่อก่อน ที่เคยพามาจะไปตรงเนี้ย ปั่นรอบไปเนี่ยฮะเลี้ยวทุ่งนาไป อันนี้เป็นนาข้าว ยังทำข้าว สวยอยู่ แถวในเขตรับผิดชอบนาราภิรมย์อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับ เช้าวันเสาร์27 มกราคม 2567 เวลาก็จะเกือบ7 โมงแล้วนะครับ วิวของธรรมชาติยังเป็นธรรมชาติอยู่ พี่นุมาท่านก็เกษียณอย่างที่บอกแล้วฮะท่านก็มาซื้อที่อยู่ตรงนี้ ก็จำนวนหนึ่งไร่นะฮะหนึ่งไร่ นะฮะ จากเมื่อก่อนนี่มายังไม่สวยงามขนาดนี้ ก็ ซื้อที่ซื้อทางก็ถือว่าโอเคฮะบั้นปลายชีวิต ครับ แล้วพาไปเยี่ยมชมสวนพี่นุมา <laughs> เดี๋ยวเยี่ยมชมสวนพี่นุมาก่อนเห็นไหมฮะ โอ้รู้สึกว่า อุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้โอ้ ผัก งามมะละกอก็งาม <laughs> มีแต่แนวงาม <laughs> ดี โอ้มะละกอดูดิมันลูกชัดโตเลยโอ้โหนี่ ไอ้มะเขือจำไม่ได้เรียกอะไรวะเนี่ย มะเขือโอ้โห อะไรก็ มะละกอก็งามโอ้ยไม่ได้มาโอ้ยะนางก็มีอีกเห็นไหมเนี่ย มีสารพัดโอ้ดูพริกดิพริก งามทั้งนั้นเลยดูดิ โอ้ โอ้ดู <laughs> แล้วก็ดูอ้อย ดูอ้อยเดี๋ยวดูอ้อยเดี๋ยวนะฮะโอ้โหงามงามทั้งนั้นเลยไม่ได้มานานแล้วดูดิ โอ้ทำแล้วสวยเลยดูดิ นี่ตะเบิดมาดูบ่อปลาบ่อปลาเห็นไหมนี่ปลาเต็มเลยมั้งเนี่ย โอ้มีบัวแดงด้วย มีบัวแดงด้วยในเนี้ย เห็นนะ ดูดมีแล้วมีตะไคร้ด้วยนะอะไรนะ
ตำลึงตำลึง
โอ้โหมีทุกอย่างเลยดูดิ
อันนี้เป็นผักสมุนไพรหากินยาก
ผักสมุนไพร โอ้ มะม่วงออกลูกแล้วหรือต้นแค่นี้ออกลูกแล้ว ดูด้านหลังนะฮะเป็นบ่อปลา
ก่อนหลังนี้ขึ้นมันคงไว้ใช่ไหมที่ลงมา
ฮะ
แล้วก็ขึ้นมาตรงโน้นใช่ไหม อันนั้น
อ้าวแล้วแม่อยู่ไหนพี่โนมาแม่อยู่ไหน
แม่อยู่บนบ้าน
โอ้หนาวไม่ลงมาเลย อันนี้มะขามหวานป่ะเนี่ย
มะขามฝักยักษ์
ฝักยักษ์โอ้ดีจังเลยอ่ะบรรยากาศนะครับผมเช้านี้พามาเที่ยวชมสวนพี่โนมา ที่แถวนาราภิรมย์
สะพานข้ามโกลเด้นเกตที่อเมริกา
<laughs> เดี๋ยวไปชมหลังบ้านแถวหลังบ้าน แถวหลังบ้าน เนี่ยพี่นุมาต้องเอาแปลงนี้ต่อไปด้วยเนี่ย
มาปลูกบ้านแล้ว
ฮะ
เขาจะมาอยู่แล้ว
เอาโอ้โหก็บอกว่าพี่นุมาขอซื้อไม่ต้องมา